ข้อยสิตามหารถคันนั้น รถมันบีบแตรใส่ข้อยปิ๊ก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  ยัดใส่เสื้อได้บ่นี่ โทรศัพท์ข้อยยัดใส่เสื้อได้บ่ ใส่เสื้อรถเป็นหยังนี่ ตามหารถคันนั้นนะ รถมันบีบแตรใส่คนแฮงๆ มัดไปเลยค่ะ มัดใส่ข้อเสื้อไปโลด โทรศัพท์ข่อย มัดใส่ข้อเสื้อไป มันป่านนี้แหละ เบิ่งเอา ตั้งท่า ติดโทรศัพท์ใส่คอ ผูกใส่คอไว้เลย มัดใส่คอไว้ ขี่รถ <laughs> นี่คือเลิกงานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อยก็ลืมสวัสดี ข้อยย้านข้อยอั่นจับโทรศัพท์บ่ทันน่ะนะ เพราะว่า ข้อยว่าจะถ่ายคน นำหารถคันหนึ่ง รถตู้ ขี่จักรยานสิมันบีบแตรใส่ข้อยแป๊ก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  แต่แม่ก็สิเห็นอยู่นี่ประจำ คือขับรถแฮงแท้น้อย่าพ่อเอ้ย ฟ้าวไปไสน้อ ผูกโทรศัพท์ บ่เห็นค่ะมื้อนี้ วันนี้ไม่เห็น ขับสองมืออยู่เด้อค่ะเด้อ เห็นว่าก็ได้ เลิกงานแล้วก็กลับบ้านได้ ผมกับพ่อผม รถไฟเห็นบ่ รถไฟคันนั้นแหละ บ่เห็นแม่มื้อนี้น่ะ พยายามตามหารถคันนั้น บ่เห็นคือกันล่ะ ไปแล้วบ่เห็นเลย เสือบ่องชั่วบ่องชู้อหย่างนี้ล่ะ บ่องชูบ่องชู วันนี้แดดดีค่ะ เห็นบ่นี่ นั่นก็เห็นแต่ทางจักรยาน รถคันนั้นบ่เห็น ค่ะ ทำตามกฎอันตัว เจ้าผ้าจอดก็จอด ไปสีเขียวแล้วเราก็ไป ก็ไปค่ะ Ja, danke.
ฝรั่ง นี่คือเส้นทาง ที่เราปั่นจักรยาน จากสถานีรถไฟ ไปที่ทำงานนี่ทางนี้ก็ไปได้นี่ ข่อยบ่ได้บายโทรศัพท์เลยข่อยมีสองมืออยู่ได้เห็นไหม สองมือ ถ่ายตั้งโดน ลืมอัดซะละ บ่เห็นนะ เฒ่า เราอยากได้รถคือเพิ่นนี่เนาะรถนั่งเล่น แดดดีผู้เฒ่าก็ ขี่รถออกมานั่งเล่น นี่คือทันดาด ร้านฟัน ร้านฟัน เขาสิมีทุกตำบล นี่ก็สิเป็นตำบลหนึ่ง หมอฟัน มาทางลัดค่ะ ทางลัด ลัดบ้าน โดดมา ก็ดีเด้อเนาะ เดี๋ยวหา หาเชือกมาผูกแบบนี้ใส่คอ เนี่ยผู้ใดบีบแตรใส่ข่อยอีกแล้ว สัญญาณมือค่ะ มันขั้นนี้ป่ะ นี่ก็บ้านเพื่อน เพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกัน บ้านโม ซ้ายมือ เขาเห็ดแล้วเหรอตัวนี้ ดูดอกไม้กันสวยไหมคะ เขาจองเขาว่างทอ จองว่างทออัน ท่อน้ำท่อสูงท่อน้ำเสียท่ออย่าง มื้อเช้ามายังเป็นทางอันนั้นเดียว อุ้ยดอกไม้คืองามแต่ แต่ว่าเสียดาย มัน มันอยู่บ่โดนอะนะ เขามาก้อนหินออก เขามาก้อนหินแต่ว่ามันบ้านแจบมันก็เลยเป็นกระตุกกระตัก เขาลื้อออกเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อเช้าข่อยมามันยังเป็นป้ายแบบนี้ปิดทางไว้ เลิกงานมามันแล้วแล้ว โอ้สันกว่าก็สิได้ไปอ้อม อ้อมทั่วทีปทั่วแดนพุ่นตัวหนา จักสิไปได้บ่ได้ตัวหนา ไปบ่ได้ข่อยก็บ่ฮู้จักทางจะไปอ้อมแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เขาม้างหนทาง เขาลื้อถนนนี่ลื้อออกลื้อออกแล้วก็วาง ท่อน้ำท่อส้วมท่อหยังนี่ล่ะท่อสายเคเบิล สายไฟฟ้า แมคโครจัด มาน้อย มาน้อยมาน้อย ทำสัญญาณมือสักหน่อย นี่แหละ ถ้ามือใดบ่ได้ ขับรถมา ทำงานก็สิได้ปั่นจักรยานเลาะแหละไปจั่งซี้ล่ะ ลัดเลาะไปนำบ้านคน ลัดเลาะไปนำบ้านคนแล้วมันก็สิไปสอด สอดถนนใหญ่วาง มีไฟเขียวไฟแดง ถ้าเราลัดเลาะจั่งซี้มันถ้าเกิดว่ามีพายุมีลมแห้งๆมันก็สิคอยผ่อนให้เรานะ ก็สิว่าบ่แรง ไปเรื่อยๆค่ะ ขจัดหิน ปั่นบักแห้งแล้ว เห็นสัญญาณมือไหมคะรถมา รถมาค่อยก็ไปจังซี่ ว่ามันไปบ่ได้ตอนนี้ ก้อยว่ามันสิไปได้บ่ได้ตอนนี้ ให้ลงตรงนี้เขาบอกเขาปิดทางไว้ เราก็ไปกับเขา ไปแล้วก็สัญญาณแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ก็มาถึงสตาร์โชว์ ค่ะ เราก็ค่อยๆมองซ้ายมองขวามีรถมาบ่ ให้รถไปก่อน ไปก่อนเฮาก็ไปที่หลัง ต้องไปไวดอก ทำตามกฎจราจร เราก็มาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ หาที่จอดรถก่อน เพราะว่าเราจะจอด จอดอีกเที่ยก็เป็น อาทิตย์พุ่นละ ที่ตรงที่ไม่มีคน จอดว่างเก่านี่ละว่า ว่างเคยจอดนี่ละ จอดที่เดิมค่ะ ที่เดิม นั่นบ่ ว่างเก่าข่อยบ่ว่างนี่ นี่ละ เป็นคนพูด ตรงนี้แหละ หนึ่งสองสามยกรถขึ้นสูงๆ เพราะว่าเราจอดโดน จอดโดนเราก็ต้อง สายลม สายลมซ่อน แล้วก็ล็อก ตกเด้อ บ่มีเงินซื้อไม่ได้บ่อยากซื้อ ล็อกรถก่อน ล็อกสองล็อกเลยมีสองล็อก สองล็อกแล้วก็ล็อกสองตัว แล้วก็เอาถุงยาง มัดใส่เบาะไว้นั่น ยาง ยางมัดเบาะไว้ ธรรมดาของที่ไปจอดมันก็คนจอดหลายแล้ว จอดหลายเราก็บ่จอดเราก็จอด เสร็จแล้วค่ะ ปลอดภัยเด้อ เดี๋ยวรอรถทางอื่นก่อน เอาไปว่างเลย ไปค่ะกลับบ้าน กลับบ้านฮ้อน ก่อน เอากุญแจออกไป ต้องตรวจนะคะว่าตรวจเดี๋ยวลืม กุญแจเอาออกแล้วกุญแจตรงนี้ ทางอำเภอเขาเจ้ามาอัน คล้ายๆแบบคนนั่น จอดจักรยานไว้โดน หกนาทีแล้วจ้ะ ร้อนจังเลย ซ้ำหน่อยผู้งาม ซ้ำน้อย ไม่รู้ว่าจากองศาแต่ว่ามัน รถไฟมาแล้ว มันก็สิ ก็แต่ยางเล่น ถ้าข่อยบ่แล่นนี่ทางงับมันสิงับลง เอาข่อยไปจอดถิ่มไว้นั่น งับลงไปบ่ได้เด้อนั่น เออมาไว ไว นั่นเห็นบ่งับลง ก็ก็แต่ยางถ่ายรูปเล่นหลาย เกือบรถไฟงับ ถ้ามันงับลงข่อยไปอยู่กลางรถไฟน่ะมันออกมาบ่ได้เห็นบ่เขางับลง เขาแทนที่สิเปิด ไว้คนข้ามได้นะ มันหยังล่ะ คนเป็นหยัง เขาคือบ่แล่น เขาเป็นหยังกันเด็กน้อย เขาเป็นหยังเขาคือเป็นโวยโวยวายวาย โอ้เขาก็ลืมจ่ายเงินเขาก็ย่างผ่านอาตะเบิงเขาหลายเขาก็ลืมจ่ายเงิน จ่ายเงินก่อนค่ะ จ่ายเงินแล้ว บ่มีคน คนไปใส่ เขาเป็นหยังเขาคือตื่นเต้นค่ะเล็กน้อยซุมื้อนี้ เขาพากันเป็นหยัง โมผู้นั้นก็บ่เห็นมากเลย เห็นแล้ว ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแล้วก็ไปคนเดียวของเรา มาผู้เดียวไปผู้เดียว กินขนมค่ะกินขนมอยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าไปคุยเพื่อนเกือบสิบจ่ายเงิน ก็ไปเบิ่งเด็กน้อยมันเป็นอย่างที่วีดวีดวาดวาดค่ะเด็กน้อยซึ่งมัน คนต่างชาติ กินขนม โอ้ดอกไม้สวยค่ะ ใบมันจะโล่นขึ้นหมดหรอ ลงมา เห็นไหมคะ รถไฟมาแล้วย่ายน่ะบ้านมา มาไฟทำไม ไม่รู้ว่าขบวนยาวหรือเปล่า ทำมือแล้วก็เลย รถไฟมาแล้ว